สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปตะลุยสี่คาเฟ่นั่งชิลราคานักศึกษาย่านมอเกษตร ในช่วงวัยนักศึกษาเนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องใช้พลังงานอย่างมากในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเข้าคลาสเรียน หรือการทำงานส่งให้ทันก่อนกำหนด ในบางช่วงเวลาอาจจะต้องการสถานที่ไว้พักผ่อนหย่อนใจ หรือสถานที่สงบสงบในการนั่งทำงาน แต่ในช่วงที่เรายังหาเงินเองไม่ได้นั้น การไปร้านกาแฟแพงๆก็คงไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง ดังนั้นเราจึงอยากนำเสนอ สี่ ร้านคาเฟ่ราคาประหยัดในย่านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ขึ้นชื่อว่ามีร้านนั่งชิลเยอะที่สุดแห่งหนึ่งเลยล่ะค่ะ เรามาเริ่มร้านแรกกัน ร้านฮอตฮัทคาเฟ่ ร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ตรงข้ามห้องสมุดที่ใครหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกต ภายในร้านนอกจากจะมีสวนที่รื่นรมย์มีต้นไม้ลมพัดเย็นแล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบอากาศร้อนก็ยังมีห้องแอร์สำหรับคนที่ชอบอากาศเย็นๆ ภายในร้านมีบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะกับการอ่านหนังสือหรือทบทวนบทเรียน นั่งชิลๆก็ได้สำหรับเมนูมีทั้งเครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มเย็น ชา กาแฟ โอวัลติน น้ำผลไม้ นอกจากนี้ยังมีอาหารว่างอย่างเช่น ไส้กรอกซาลาเปา สลัดผัก สปาเกตตี้ ขนมปังปิ้ง ยังไงเปิดภาคเรียนแล้วก็อย่าลืมมาลองชิมกันนะคะ เรามาต่อกันที่ร้านที่สองฮอตโตบัน ร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นที่มีสโลแกนสุดแนวอย่างเช่น ติด F ทานฟรีย้อมใจ หากเรานำเกรดมายืนยันทางร้าน จะได้รับข้าวกล่องให้คนล่าฝันทั้งหลายไปทานฟรีหนึ่งกล่อง นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการอาหารเครื่องดื่มอื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่นฮอตโตบันขนมปังหน้านุ่ม รสชาติจัดจ้านที่มีไส้ข้างในให้เลือกสรรมากมายให้ลองกัน บรรยากาศในร้านและนอกร้านตกแต่งด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ทำให้ดูร่มเย็นสบายตาเหมาะกับการเข้าพักผ่อนสมองไปกับอาหารและเครื่องดื่ม และรอให้เกรด F ในเทอมนี้ผ่านพ้นไปเพื่อสู้ต่อในเทอมหน้า ร้านที่ สาม Number ยี่สิบสี่ Cafe ร้านสไตล์มินิมอล สีขาวเย็นสบายตา มีโปรโมชั่นพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเครื่องดื่มในทุกๆปี บรรยากาศในร้านเรียบง่ายน่ารักเหมาะสำหรับการพักผ่อน แสงในร้านดูสวยสบายตาและทำให้สบายใจทำให้รู้สึกว่าเวลาเราพักผ่อนนั้นมีเวลาอย่างคุ้มค่า เครื่องดื่มที่น่าสนใจก็อย่างเช่น ชาเขียวมัทฉะที่หอมหวานอร่อย และเค้กเบอร์รี่ที่นุ่มอร่อย ทางร้านมีบริการส่งแบบ Delivery ด้วย เพราะฉะนั้นมันสะดวกสบายมากเลยค่ะ และร้านสุดท้าย Read ร้านกาแฟตรงข้ามมอเกษตรที่เข้าถึงง่าย และเดินเข้าไปแค่ปากซอยคุณหญิงพหลโยธินไม่กี่ก้าวก็ถึง บรรยากาศภายในร้านเป็นอาคารสามชั้น เปิดเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ตกแต่งสวยงามลงตัว เหมาะกับการนัดพบ นั่งพูดคุย นั่งทำงาน นั่งชิล นอกจากนั้นทางร้านมีบริการที่สะอาด และที่สำคัญอาหารอร่อยมาก ขอแนะนำข้าวหน้าหมูชาชู และเครื่องดื่มอีกมากมาย บอกเลยว่าเด็ดมาก เป็นไงบ้างได้ยินอย่างนี้แล้วสนใจจะไปกันหรือยังคะ ยังไงก็ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ